เออไปย่างซื้อจักบาทเลย มีหยังอันหนุ่มๆแล้วกินบ่ เออเราหยำได้บ่ ได้แล้วก็กินได้อยู่ดอกเอามาโหลดเอาจักบาท เอามาให้เราอันหนึง แล้วนางยำเลย
คือดีแท้ยายไล
ให้ไปซื้อขนมกินเด้อ อืมซื้อน้ำซื้อขนมให้ ลูกโตนเนาะ
ซื้อน้ำให้ซื้อขนมให้
เอาซื้อขนมให้อีก
ยังให้เงินอีก
ยาย
ยายไล
เอาเนี่ยเอาไปกิน
โอ้คนใจดี
ยำได้อยู่ดอกเออกิน เห็นแล้วมานั่งผู้เดียว ไม่แค่อันอัน
มี
เห็นจังคือหอดยาย
โอ้
คือหอดยายเสียน
อยู่เขาเสียแล้วเนาะ
เสียแล้วสองสามปี
เสียเสียจักปีสองสามปีแล้ว
สามปีเนี่ยปีหน้าเฮ็ดบุญใหญ่ให้เรา
สามปีแล้ว ส่งข่าวหน่อยเด้อ มีเวลาไปอยู่
แซ่บบ่เออกินกินอ่าน้ำก็กิน
ยายไลเฮ็ดช่วงปิดวงเนาะ
นะ บอบอข่อยลางานอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ลางานเลยบ่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามีนา ฮะมาก็จะเปิดให้
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามีนา
แมนหมอลำสามหมื่นสามคืนเอา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบุญหาเรา
ว่าเปิดแล้วหมอลำสี่สามหมื่นสามคืน
โอ้หมอลำซิ่งสามมื้อสามคืนเลย ยายไลน้ำใจ
กินเด้อยายกินกิน
น้ำใจดีแฮงพี่น้องนะเห็นยาย ยายเรามาเบิ่งหมอลำมา มาผู้เดียวบ่
เด้อเด้ออันเงินก็ซื้อขนมกินแล้วเด้อเออแล้วกินอยู่ได้แล้วหิวข้าว
โอ้ เอาเราเห็นยายนี่ เราเห็นแม่มานั่งอยู่ผู้เดียวแล้วเราซื้อน้ำซื้ออันแนวอยู่แนวกินให้เขาคิดฮอดแม่เรา
ฮะ เอาไงอันน้ำมะพร้าวป่ะ น้ำมะพร้าวมาให้ในแก้วหนึ่งสองแก้วมา ปักแทนนรนมึงกินป่ะนี่ เดี๋ยวจะมาให้กิน
ยายไล่เราคิดฮอด
จะบอลหลอดบ่ได้
แม่เรา
นี่เอาหลอดก็ได้นี่หลอด นี่หลอดนี่น้ำหวาน
เป็นแฟนคลับนำบ่นี่ อันเตรียมงานไว้แล้วแม่นบ่งานเฮ็ดบุญหายาย
ไผ กับไผ นี่บ่ แฝดจังไหน
แฟนจังได๋
เบิ่งจังไหนว่าข่อยเป็นแฝด
ฮะเตรียมเตรียมงานไว้แล้วแม่นบ่เฮ็ดบุญหายาย
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามีนาเนาะ
แมน
เอาจะได้
เด่นชัย คู่กับแสงตะเวนจ่า
ฝนและดาวัน
วิเชียน วิเชียนคู่กับแจ่มนภาดาราทอง
แล้วก็
คือมือสามมอเอ่อรถแห่
รถแห่บาสเอาคักๆทั้งนั้นเลย เด่นชัย
ครบ เด่นชัย
ฝนลดาวัน
แมนคู่กันแล้วก็วิเชียรชัยเลิศ
วิเชียรชัยเลิศ
คู่กับแจ่มนภาดาราทอง
เฮ้ ย
สอดแจ้งได้ ย้ายแล้วมักมวน
บ่ บ่ตีกันตัวทั้งบ้านเฮาเนาะ
บอบอซอหอประมาณสามสิบนาย
ปาดงานใหญ่ยายไล่ส่งข่าวก่อนหมู่เลยพี่น้อง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับพอดีปีเทอมเดี๋ยวให้สารน้ำยืนไป
ไปไปพอจิบอกอยู่
ไปซอยงานนำ อืม นะครับ ยายไล่เบิ่งทีล่ะเราคิดฮอดแม่เราแม่เราเสียสามปีสิเฮ็ดบุญเดือนมีนาเด้อพี่น้องเด้อ
ยายเซียนกระส่งแน่นี่ล่ะผมสั้นๆจอยๆ
เฮ้ย บ่อ๋อ ก็บ่ใหญ่คือยายไลแม่นบ่
ฮะ
จ่อยๆคือกัน
จะจอยคันหน่อยคือกัน
โอ้ ส่ำพ่อเลาเห็นยายนั่งอยู่แล้วเรามาทัก หูก็บ่ค่อยได้ยินปานใดแล้วเนาะนี่เนาะ
แซ่บบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยย่างมาเล่นน้ำ
ยิ้มแล้ว <laughs> เลาสินั่งอยู่นี่ล่ะเลาสิเห็นอยู่บ่ล่ะ
เจ้าสิเห็นบ่นั่งอยู่นี่
ฟังเสียงเอาบ่
พูดไปเอาเอาเก้าอี้ไปนั่งอยู่พุ่น
แม่น
ห่านมีพุ่น
เออ
บอกเรา
เราก็ย้านคนหลายบ่จัก
โอ้อยู่ห่านมีบ่เป็นหยังดอก
แม่นเลากินหลายอยู่ตั่วล่ะ
เราหิวข้าว
แล้วมาจักคนมาผู้เดียวบ่นี่
มาผู้เดียวยางมาก
ย่างมาผู้เดียวป๊าด
อยู่สอดแจ้งบ่ แจ้งบ่ เออเอาเอา
<laughs> โอ้ อยู่นี่
ขันมันบ่เห็นเอายกเก้าอี้ไปนั่งอยู่พุ่นเด้อ ขันมันบ่เห็นยกเก้าอี้ไปนั่งอยู่พุ่นเด้อ หิวเราหิว
หิวจังหวะไอ้ยายไลก็ถามถึกจังหวะพอดี ไอ้กานต์ชัย
บ่ คนส่วนมากสิบอกว่าบ่หิวเด้
ต้อง ต้องเว้าแรงๆแหน่จักหน่อย
เอาถ่ายคลิปก่อน
หายแล้วเนาะนี่ยายไลคิดฮอดแม่พี่น้อง เบิ่งติล่ะคิดฮอดยายเซียน เห็นยายเลามารอเบิ่ง หมอลำมานั่งอยู่นี่โดนแล้วเดะ ฮะ มาแต่เช้าพู้นน่ะ
แต่พร้อมพวกหนู
โอ
เช้าเช้าสายสาย
้ มาแต่พร้อมร้านขายของพู้นน่ะ
มาแต่ สามโมงสี่
สามสี่โมงเช้าหรือตอนบ่าย
สามสี่โมงเช้า
ป๊าด มาแต่สามสี่โมงเช้า
พวกหนูมาก็เห็น
ก็เห็นเลานั่งอยู่นี่แม่นบ่
เลามารุ่นหนูอยู่
โอ้ เป็นจั่งใดหูยังดีอยู่บ่
เออดีดีเนี่ย
ยังดีอยู่เนาะจ้ะ
เอา
ชัดบ่ iPhone มันก็ชัดจั่งซี้แหละ
เดี๋ยว
ครับ โอ้ย ยายไลมาถามเลาคิดฮอดแม่เลา แม่เลาเสียได้สามปีแล้ว เลาสิเฮ็ดบุญหาแม่เลา
อืม
เดือนมีนาปีหน้าพอดี
อืม
ทรงจั่งซี้แหละเลาว่าน้อยน้อยคือกันจ่อยจ่อยคือกันเลาว่า นะครับ คักคักคักยายไลให้เจ้าได้บุญเด้อยายไลเด้อ ไอ้กานต์ชัยเอ่ยนะครับ เลาล่ะเป็นคนช่างสังเกตนะครับ
อืม
จักปีแล้วอายุ
อืม เจ็ดสิบแปดลูก
ฮะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เออ
โอ้ เจ็ดสิบแปด
อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
คือได้มาผู้เดียว
ยางนะผู้เดียวหลานเขาก็มีมันไม่หลับ
บ่ บ่ไกลบ่บ่ไกลบ่
นกไก่อยู่แค่น้ำหอมเนี่ยมาบ้านย่างมาก็ไก่
อ๋อ ครับ
เนี่ยตรงบัตรบาท กินพวกแต่ตรงกินนี่ก็เนาะ
อืม บ่
เนาะ
ถม
ตรง
อั่น เดี๋ยวเอา เอาให้เพิ่นก็ได้ คันบ่เห็นก็ไปนั่งอยู่พู้นเด้อ เอาเก้าอี้ไปนั่งอยู่พู้นเด้อ ยายไลว่า
เนี่ย
เดี๋ยวเลาสิมาเล่นนำอีกเลาว่า
เนี่ย
แม่น คันบ่เห็นก็ไปนั่งอยู่พู้นหม้องหม้องมิกนั่นเครื่องมีเต็นท์อยู่นั่นไปนั่งอยู่แถวนั้นล่ะ ยายไลเลาว่า บ่มีลูกบ่มีเต้าพามาเลยบ่ยาย
บ่บ่มี
เขาบ่อยู่นำบ่
เขาไปอยู่กรุงเทพเบิดเขา
โอ้ไปอยู่กรุงเทพเบิดเนาะ
ไปเที่ยวเบิดไปอยู่
อ๋อชื่อหยังนี่ยายชื่อหยัง
แม่แม่ละม่อมนางละม่อมแม่
แม่ละมุน
ละม่อม
แม่ม่อม
เออ
อ๋อแม่ละม่อมโอ
ละม่อม้อ่ะ
แม่ละม่อมพี่น้องนะครับ
นามสกุล นามสกุลแค่ป้อมนามสกุลแค่ป้อมนั่นน่ะ
จ้า
แม่นางละม่อมแค่ป้อม
จั่งใดคือได้อยากมาเบิ่งหมอลำ
โอ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเบิ่ง
เขาบอกมาเบิ่งผู้ใดล่ะบอกผู้ใหญ่บ้านบ่หรือจั่งใด
เออ เออลูกหลาน
<laughs> ลูกหลานลูกหลานก็บ่พามาเลยเดินมาเอง
อืม
มาแต่จักโมงนะมาตั้งแต่จักโมง
เนี่ยเที่ยง
เที่ยง
เออได้
พุ่นน่ะ
สามโมง
โอ้ยเลาก็คือสิหิวคือว่านั่นล่ะพี่น้องจนยายไลได้มาถามนะครับซื้อน้ำให้ซื้อแนวกินให้นะครับยายไลคิดฮอดแม่นะครับเห็นทรงคือกันนะครับก็เลยซื้อน้ำเอาเงินให้อีกต่างหากเด้เอาเงินให้ซื้อแนวกินให้ซื้อน้ำให้นะครับให้เจ้าได้บุญหลายๆเด้อยายไลเด้อไอ้กานต์ชัยเอ๋ยนะครับเราคิดฮอดแม่เลายายเซียนเลาว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามีนานะครับเลาสิเฮ็ดบุญใหญ่หาแม่เลาอยู่โขงเจียมนะครับหน้าโคกกลางนะครับโขงเจียม
เอออยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแฮงเอานะครับ
อืม
เบิ่งติล่ะยายเราอยากมาเบิ่งหมอลำนะครับ
ถ้าอยู่บ้านใดเนาะ
ผมอยู่อุบล
นี่
จ้า
ห้างกัน
คนเมื่อกี้ก็อยู่อุบลคือกัน
นี่
แม่นครับ
นั่นน่ะสิโอ้ลูกหลาน
เมื่อกี้เราเป็นหมอลำครับ
นี่เอาเป็นหมอลำหัวหน้า
แม่นเราเป็นหมอลำแม่น
นี่
เราเป็นพ่อพญาเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเด้อเรามักใส่สีสีน้ำเงินดอก
นี่เดี๋ยวไป
เราสิลงมาเล่นนำอยู่
เนี่ย
เออเราสิลงมาเล่นนำยายอยู่
ถ้าข้าเดินย้ายนั่งเบิ่งกับลงมาเลยนะ
เออนั่งเบิ่งอยู่นี่แม่เราสิลงมาหาอยู่เด้อคันบ่เห็นก็ไปไปอยู่เครื่องมิกพุ่นเด้อยายเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะมองเต็นท์นั่นเด้อไปนั่งเบิ่งอยู่นั่นเราสิมานำหายายอยู่อ้าวขอบคุณหลายๆให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อยายเด้อนะครับมักเบิ่งหมอลำเขาเจ้าบอกให้มาเบิ่งลูกหลานให้มาเบิ่ง
ฉันทำ เออลูก
เดินมาได้พี่น้องบ่มีผู้ใดมาส่งเดินมาแต่เที่ยงพุ่นน่ะนะครับ
แต่ไม่เบิ่งลูกหลานว่า
จ้าเอาขอบคุณหลายๆจ้ายายจ้า
เออลูกมาส่ง
จ้า